วันนี้พาทุกท่านมาดูการเสียบยอดชมพู่บนตอต้นหว้า ซึ่งการเสียบยอดชมพู่บนตอต้นหว้านั้นก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ท่านใดที่ไม่ได้ปลูกต้นชมพู่ไว้หรือว่าไม่มีต้นตอชมพู่ในการที่จะเสียบยอดเสียบข้างหรือว่าติดตา เราก็สามารถที่จะใช้ต้นตอพวกต้นหว้าตามท้องไร่ท้องนาของเราในการที่จะนำมาใช้เป็นต้นตอในการเสียบยอดหรือว่าท่านใดที่มีต้นหว้าต้นไม่โตมากนักนะครับต้นประมาณสักท่วมหัวหรือว่าประมาณเอว หรือต้นประมาณสักศอกหนึ่งก็สามารถที่จะ นำมาใช้เป็นต้นตอในการที่จะเสียบยอดชมพู่ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมเสียบยอดชมพู่อันนี้เป็นชมพู่ดาฮารีแล้วก็เป็นชมพู่อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือชมพู่มาดูเดลี่นะครับ ซึ่งชมพู่ดาฮารีแล้วก็ชมพู่มาดูเดลี่นั้นผมซื้อมาเป็นกิ่งสดนะครับแล้วก็นำมาเสียบแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นกิ่งตอนถือว่าราคายังสูงพอสมควรสำหรับกิ่งตอนชมพู่นะครับก็เป็นกิ่งตอนแล้วก็ต้นเสียบยอดสำหรับชมพู่ดาฮารีแล้วก็ชมพู่มาดูเดลี่ครับ สำหรับต้นหว้าที่ใช้ในการเสียบยอดก็สามารถที่จะเสียบยอดได้ในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นหว้าที่มีขนาดไม่สูงมากนักหรือว่าต้นที่เราเพาะไว้ในถุงชำ หรือแม้แต่กระทั่งต้นหว้าที่ขึ้นตามท้องไร่ท้องนาขึ้นโดยที่เราไม่ได้เพาะแต่ว่าเป็นต้นตอหรือว่าเป็นต้นหว้าที่ขึ้นตามท้องไร่ท้องนาของเราโดยทั่วไปซึ่งเป็นต้นยังไม่ใหญ่หรือว่าเป็นต้นใหญ่แล้วเราก็สามารถที่จะเสียบยอดเสียบข้างได้โดยการเสียบกับกิ่งแขนงของต้นหว้านั่นเองดังนั้นต้นหว้าจึงใช้เป็นต้นตออย่างดีในการที่จะเสียบยอดชมพู่ตามภาพที่เห็นเลยนะครับอันนี้เป็นการเสียบยอดชมพู่บนตอต้นหว้าที่ผมใช้เวลาประมาณ25วันถึง30วันก็จะได้ประมาณนี้ครับ กิ่งชมพู่ในการที่จะเสียบก็ให้พอดีกับต้นตอหรือว่ากิ่งของต้นหว้าที่เราจะนำไปเสียบนะครับให้พอดีกันถ้าไม่พอดีกันก็ให้ชิดข้างใดข้างหนึ่งสมมุติว่าต้นตอใหญ่กว่ายอดชมพู่เราก็ชิดด้านใดด้านหนึ่งในการเสียบยอดชมพู่เราก็สามารถใช้วิธีการเสียบยอดโดยทั่วไปก็คือเสียบยอดแบบปากฉลามหรือว่าเสียบยอดแบบใช้วิธีการผ่าข้างแล้วก็เสียบลงด้านข้างซึ่งในการเสียบยอดนั้นมีอยู่หลายวิธีสามารถที่จะนำวิธีการเสียบยอดฝรั่งหรือว่าเสียบยอดไม้พันธุ์ต่างๆมาใช้ในการเสียบยอดชมพู่ได้ก็สามารถที่จะใช้ด้วยกันได้เลยนะครับดังนั้นในการเสียบยอดชมพู่กับต้นหว้านั้นถือว่าเป็นการรับระหว่างต้นตอกับยอดพันธุ์ดีได้เป็นอย่างดีและก็มีการผลิใบแตกตาออกมาอย่างสวยงามพอสมควรตามภาพที่เห็นเลยสำหรับตอต้นหว้านั้นท่านใดที่มีอยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็สามารถที่จะนำไปเสียบได้เลยหรือว่าท่านใดที่มีเมล็ด ต้นหว้าตามท้องไร่ท้องนาหรือตามป่าตามเขา ไม่ว่าจะเป็นหว้าชนิดใดก็ตามนะครับ สามารถที่จะเสียบยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นหว้าดำหว้าขาวหรือว่าต้นหว้าชมพูก็ตามครับ สามารถที่จะใช้เป็นต้นตอในการเสียบยอดชมพู่ได้เลยตอต้นหว้าที่ผมนำมาเสียบนี้จะเป็นตอต้นหว้าพื้นบ้าน ซึ่งมีลูกเล็กเม็ดใหญ่ครับ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับตอต้นหว้านั้นถือว่ารับยอดชมพู่ได้ดีพอสมควรสำหรับการเสียบยอดชมพู่บนตอต้นหว้า ดังนั้นหากท่านใดที่ไม่มีตอชมพู่เพราะว่าตอชมพู่นั้นหายากพอสมควรสำหรับผมก็จะใช้วิธีการในการใช้ต้นหว้าเป็นต้นตอในการที่จะเสียบยอดชมพู่ไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชมพู่ดาฮารี ทับทิมจันทร์มาดูเดลี่หยกเขียวหยกขาว ท่านก็สามารถที่จะลองเสียบยอดบนตอต้นหว้าได้เลยนะครับ ตามภาพที่ท่านเห็นเลยก็คือ ผมทำให้ดูแล้วว่าสามารถที่จะเสียบยอดชมพู่บนตอต้นหว้าได้แบบนี้เลย แล้ว ระยะเวลาผ่านไป 25-30 วัน ยอดเขาไม่เหี่ยว ก็แปลว่า ต้นตอกับยอดพันธุ์ดี ซึ่งเป็นยอดชมพู่นั้นสามารถที่จะ รับยอดกันได้ดี แล้วก็เนื้อเยื่อประสานกันพอสมควร ถ้าหากว่าเนื้อเยื่อไม่ประสานกันหรือว่า ต้นไม้เนื้อเยื่อเป็นคนละชนิด หรือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ใกล้เคียงกัน ยอดชมพู่กับตอต้นหว้านั้นจะรับกันไม่ดีเท่าที่ควรหรือว่า พอรับกันไปสักพักหนึ่งยอดก็จะเหี่ยว ก็ปรากฏว่าผ่านมาประมาณสัก 25-30 วันแล้ว ยอดชมพู่นั้นยังไม่เหี่ยวก็ถือว่าตอต้นหว้ากับยอดชมพู่นั้นสามารถที่จะรับยอดกันได้ดีพอสมควร ดังนั้นหากท่านใดที่ยังไม่ได้ลองนะครับ สามารถที่จะลองได้ตอต้นหว้าหากท่านไม่มีก็สามารถที่จะ หาซื้อทางออนไลน์ได้ ถ้าหากว่าไม่อยากซื้อทางออนไลน์ ท่านก็สามารถที่จะหาต้นหว้าที่อยู่ตามท้องไร่ท้องนา ไม่ต้องขุดมานะครับ ท่านหายอดชมพู่พันธุ์ดีไปเสียบได้เลย ต้นหว้ารับยอดได้เป็นอย่างดีตามภาพที่เห็นเลย ดังนั้นหากท่านใดที่ไม่มีตอชมพู่แล้วอยากขยายพันธุ์ชมพู่ ก็สามารถที่จะใช้ตอต้นหว้าในการที่จะขยายพันธุ์ชมพู่ตามภาพที่เห็นเลยนะครับว่าผมทำให้ดูแล้ว แล้วก็ยอดชมพู่นั้นรับกับตอต้นหว้าได้ดีพอสมควร ดังนั้นตอต้นหว้าจึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่จะเป็นทางเลือก หากไม่มีตอชมพู่โดยตรง ท่านก็สามารถที่จะใช้ตอต้นหว้าในการที่จะเสียบยอดชมพู่ และถือว่ารับยอดได้ดีพอสมควร